สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันกับ Channel Tarot ho99 นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ประจำเดือนมิถุนายน 2567 แล้วก็ต้องบอกก่อนทุกครั้งนะคะว่าการทำนายนี้เนี่ยคือการทำนายโดยรวม คือการทำนายโดยทั่วไป ซึ่งมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้จนเกินไปนะคะ โอเค เรามาเริ่มดูให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดกันก่อนเลย ว่าสำหรับคนโสดชาวราศีมังกรลัคนามังกรในเดือนมิถุนายน ความรักของคุณเป็นไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองถ้วยสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ขึ้นมาสองถ้วยเป็นไพ่เปิดหัวใบแรกนะคะ แล้วก็ไพ่ซานต้ามูเล ยินดีด้วยสำหรับชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณรอมาเนิ่นนาน ซึ่งคนคนนี้ค่ะ การเข้ามาของเขานะ เขาจะเป็นคนที่สนุกสนาน แล้วก็ การเข้ามาของเขาเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณเนี่ยมันมีรสชาติมันมีสีสันมากขึ้น การเจอกันเนี่ยเรามองว่าจะได้เจอกันผ่านงานสังสรรค์งานรื่นเริงหรือว่างานเฉลิมฉลอง โดยที่มีเพื่อนเนี่ยเป็นสื่อกลางเป็นคนแนะนำให้คุณได้รู้จักกับเขานะคะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วถ้าหากว่าไม่เจอกันผ่านทางเฉลิมฉลอง อย่างเช่นงานแต่งงานบวชอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดเนี่ยคุณแทบจะไม่เจอใครเลย เพราะว่าไพ่ Page of Swords เรามองว่า ปัญหาของคนโสดชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์แต่ว่าจริงจังกับการใช้ชีวิตมากเกินไป และในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่สิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามองว่าชาวราศีมังกรยังไม่หยุดหาเงินเลยอะ คุณยังไม่หยุดพักให้กับตัวเองเลย แล้วก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดเนี่ยไม่ได้เจอใคร เพราะว่าตัวคุณเองไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่ได้ออกสังคม ไม่ได้พาตัวเองไปเจอสังคม แต่ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยค่ะ จะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น คุณจะได้เจอคนนั้นที่เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา เขาจะเป็นคนตรงข้ามกับคุณมากๆ แล้วก็ประเด็นก็คือการเจอกันเนี่ยค่ะ มันอาจจะเป็นการที่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพิ่งจะจบความสัมพันธ์ มาแล้วมาเจอกัน รวมถึงการเจอกันเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าพอคุยกันแล้วมันจะมีความตกหลุมรักได้ง่าย มันจะมีความรู้สึกเหมือนคุ้นเคยได้ง่าย เหมือนเป็นคนในอดีต หรือเป็นคนที่คุ้นเคยเหมือนเคยรู้จักทั้งที่ความเป็นจริงแล้วก็คือ คุณกับเขายังไม่เคยรู้จักกันด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีบางจุดที่คุยกันแล้วรู้สึกว่ามันคลิกมากๆ จนทำให้รู้สึกสนิทกันได้ง่ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรคนโสดเนี่ยเปิดใจก็มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนั่นเอง อ่ะคราวนี้เรามาดูต่อให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ไหนดูซิว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมาบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่3เหรียญ9ไม้เท้า King of Cups 7ดาบ แล้วก็ไพ่ King เหรียญขอไพ่ขยาย King เหรียญและ7ดาบหน่อยค่ะ2ถ้วย คุณไปเจอใครบางคนที่คุณรู้สึกว่าเขานี่แหละน่าจะเป็นคนที่ใช่ เพราะว่าไพ่ใต้สำรับเนี่ยขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover คือคุณรู้สึกชอบเขามากๆ แล้วก็ถูกใจเขามากๆด้วย มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์มากๆที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรมีให้ หรืออาจจะสลับฝ่ายก็ได้นะ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยพอถามไพ่ว่า7ดาบขึ้นมาทำไม King of Pentacles ขึ้นมาทำไม นั่นหมายความว่าทำไมคุณถึงนึกถึงแต่คนคนนี้ล่ะทำไมคุณถึงพยายามที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์นี้ล่ะ ไพ่ก็เลยบอกมาว่าเพราะคุณตกหลุมรักเขาไปแล้ว คุณรักเขาคนนั้นมากๆ แล้วก็เท่าที่ดูแล้วอะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ย คุณจะเป็นคนที่สนับสนุนเขาในทุกๆด้าน ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สามเหรียญ คุณคือคนที่พยายามปลูกต้นรักต้นนี้ คุณพยายามที่จะทำให้มันเติบโต แต่กลับรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยอะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เก้าดาบ นั่นหมายความว่าคุณรู้สึกเหมือนเขามีกำแพงใจสูง บางครั้งเขาก็ตอบรับ สิ่งดีๆที่เราทำให้นะ แต่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้เต็มที่และเขาก็ไม่ได้เปิดกว้างให้คุณเข้าไปในชีวิตเขามากนัก รวมถึงไพ่ King of Cup ในที่นี้เนี่ย แสดงว่าคุณทำดีกับเขาโดยที่คุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเองน่าจะมีตัวเลือก แต่คุณพยายามมองเขาในแง่ดี แล้วก็ต่อให้คนรอบข้างจะว่ายังไงก็ตาม ชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงอดีตที่ผ่านมา คุณเหมือนคนที่ปิดหูปิดตาแล้วก็มองแค่ในแง่ดีของเขา คราวนี้เรามาดูสถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ สถานการณ์ณปัจจุบันของชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไพ่ใบแรก ขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords 8ถ้วย 6ไม้เท้า Knight of Wands แล้วก็ไพ่ King of Wands ขอไพ่ขยายหน่อยค่ะ ว่าทำไม King of Wands กับไพ่ Knight of Wands ถึงขึ้นมา Queen of Pentacles อะ สถานการณ์ปัจจุบันของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะเรามองว่าตัวคุณเองอะมีแผนการเหมือนคุณอยากลองหยุดความสัมพันธ์นี้ดูเพื่อที่จะดู react ของเขาแล้วก็ใจลึกๆอ่ะเหมือนคุณอยากลองดูซิว่าถ้าคุณเปลี่ยนไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาจะยังเข้าหาเราไหมหรือว่าเขาจะมี react อะไรกลับมาไหมเหมือนคุณต้องการความแน่ชัดภายในจิตใจอ่ะหรือคุณต้องการคำตอบให้กับตัวเองว่าถ้าเราเปลี่ยนไปอ่ะเขาจะยังตามเรากลับไปหรือเปล่าเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าชาวราศีมังกรลัคนามังกรขึ้นมาเป็นไพ่ Page of Swords นั่นหมายความว่าคุณกำลังคิดมากกับความสัมพันธ์นี้บางครั้งมันมีจุดที่ fail หรือว่าจุดที่เสียใจเพราะว่าบางครั้งเขาดูตัดบทในการพูดคุยกับคุณมากเกินไป หรือบางครั้งก็ทำเหมือนไม่สนใจชาวราศีมังกรลัคนามังกรมากเกินไปจนมันทำให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรรู้สึกว่าหรือเราจะต้องกลับไปสนใจเรื่องหน้าที่การงานให้มากขึ้นเพื่อที่จะดูซิว่าถ้าเรายุ่งมากขึ้นแล้วสนใจเขาน้อยลงเนี่ย เขาจะทักเรากลับมาก่อนไหมเขาจะมี react กลับมาก่อนไหมเหมือนคุณอยากลองดูแต่คุณยังไม่ได้อยากยอมแพ้เพราะว่าพอถามไพ่ว่า Knight of Wands ขึ้นมาทำไม King of Wands ขึ้นมาทำไม ไพ่ตอบกลับมาว่า Queen of Pentacles เหมือนคุณต้องการยืนยันคำตอบว่าเขาอะคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่าคุณจะได้เดินหน้าถูกว่าจะ move on หรือจะพยายามต่อกับความสัมพันธ์นี้เรามองว่าคุณไม่ต้องการให้การพยายามของตัวเองมันเสียเปล่าแค่นั้นเอง คราวนี้เรามาดู energy ในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันค่ะ ว่าคุณและเขารู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอเริ่มที่ชาวราศีมังกรก่อนค่ะว่าคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้น แน่นอนคุณรักเขาแล้วคุณไม่อายด้วยต่อให้คุณกับเขาจะมีความต่างกันมากๆนะ คุณไม่หวั่นใจเลยคุณไม่แคร์เลยว่าสังคมจะมองยังไงเพราะว่าคุณรักเขาและต่อให้ต้องเหนื่อยเพราะเขาอะคุณยังพยายามที่จะพายความรักครั้งนี้ไปเรื่อยๆ แต่ในมุมที่คุณมองเขาอะคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเรามองว่าคุณตกหลุมรักเขาเพราะว่าความเก่งคุณอาจจะไม่ได้ตกหลุมรักเขาจากรูปลักษณ์ภายนอกหรอกคุณอาจจะตกหลุมรักเขาเพราะว่าความสามารถของเขาความเก่งของเขา ความโดดเด่นของเขา เรามองว่าคุณชื่นชมเขามากๆและในตอนนี้เรามองว่าปัญหาก็คือว่าตัวคุณเองอะไม่มั่นใจว่าตอนนี้ฉันเป็นที่หนึ่งของเขาหรือยังไพ่ The Emperor ขึ้นมาในตำแหน่งปัญหานั่นหมายความว่าคุณต้องการให้เขาชัดเจนว่าเราอะเป็นที่หนึ่งของเขาหรือทำยังไงก็ได้ให้คุณมั่นใจหน่อยว่าคุณคือที่หนึ่งของเขาแล้วต่อให้เป็นตัวเลือกก็ต้องเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณกำลังคาดหวังในตอนนี้มันกลายเป็นว่าสวนทางกับสิ่งที่เป็นอยู่เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุยคุยหายและจะได้คุยก็ต่อเมื่อชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นผู้ที่ทักไปก่อนหรือว่าพยายามเข้าหาก่อนนั่นเองความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี้ยณเวลาเนี้ย ก็เลยรู้สึกว่า บางทีอาจจะต้องหยิ่งบ้างหรือเปล่าหรือว่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยากมากขึ้นหรือเปล่าเขาถึงจะสนใจเพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยไพ่ใต้สำรับขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งดาบละก็คือก็อยากจะตัดเหมือนกันท้อเหมือนกันแล้วแต่ก็กลัวว่าตัดไปแล้วเหมือนกรีดเนื้อตัวเองก็คือกลัวเจ็บเหมือนกันค่ะคราวนี้เรามาดู energy ของเขานะคะว่าแล้วเขาคนนั้นล่ะรู้สึกยังไงกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรบ้าง ไพ่สี่ไม้เท้า หนึ่งเหรียญ เรามองว่าตัวเขาเคยมั่นคงกับใครมากๆเลย เขาเคยมั่นคงในความรักมากๆเคยเชื่อมั่นในความรักว่ารักแท้มีอยู่จริงมากๆแล้วก็ในตอนนี้จริงๆแล้วอะเขาก็ให้โอกาส เขาให้โอกาสในความสัมพันธ์ครั้งใหม่ก็คือให้โอกาสกับคุณเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยเรามองว่าเขาต้องการการแน่ใจก่อน ถ้าถามว่าเขาต้องการการแน่ใจอะไรการแน่ใจในเรื่องอะไร เขาเหมือนต้องการการแน่ใจกับตัวเองก่อนว่าเขารู้สึกกับคุณจริงๆนะเขาเหมือนไม่ได้อยากให้ความหวังของคุณแบบเขาไม่ได้อยากให้ความหวังคุณแบบทิ้งๆขว้างๆอ่ะเขาอยากเรียนรู้ไปก่อนอยากดูไปก่อนอยากให้มั่นใจก่อนว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกแบบไหนกับคุณจริงๆแล้วเขาหลงรักคุณไหมเหมือนเขาอยากดูไปก่อนเพราะในตอนเนี้ยเรามองว่าเขายังมีช่วงเวลาที่ค่อนข้างสับสน ถ้าถามว่าสับสนอะไร สับสนว่าจริงๆแล้วอะเขาอะแค่ชอบที่คุณมาวิ่งไล่ตามหรือเขาหลงรักคุณแล้วจริงๆเหมือนเขาอะเหมือนสับสนในตรงเนี้ยและอีกอย่างคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เน้นในโลกออนไลน์ค่อนข้างมากหรือเรียกง่ายๆคือ ไม่ค่อยมีเวลามาเจอกันจริงๆจังๆหรอกส่วนใหญ่จะพูดคุยผ่านทางโลกออนไลน์ซะมากกว่า มันเลยทำให้เขายังสับสนอยู่ว่าควรจะเปิดโอกาสจริงจังไหมควรจะพัฒนาจริงจังไหมหรือว่าควรรอไปก่อนเขาเฝ้ามองอยู่ค่ะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรกันค่ะว่าคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์เนี่ยความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นยังไงต่อไป ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเวลาที่หลงรักใครไปแล้วจะค่อนข้างคลั่งรักเนาะเพราะฉะนั้นไพ่ตัวตนของตัวเองขึ้นมาเลยก็คือคุณจะมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแต่ก็จะคลั่งรักมากขึ้นด้วยในช่วงเดือนมิถุนายนเพราะว่ามันเห็นแนวโน้มแล้วแหละว่าความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นมันจะมีการเติมเต็มการพูดคุยที่ดีต่อกันมากขึ้นมีคำพูดหวานๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยมันกำลังเป็นจุดเริ่มต้นในช่วงเดือนมิถุนายนก็เรียกง่ายๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ยวิ่งไล่ตามแล้วหยุดวิ่งไล่ตามในเดือนมิถุนายนมันจะเป็นการกลับมาเริ่มกันใหม่ให้โอกาสกันใหม่อีกครั้งในการพัฒนาความสัมพันธ์คุณจะเริ่มได้รับการ take care หรือว่าความใส่ใจการห่วงใยจากเขามากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเขาจะมีการเสียสละให้กับคุณมากขึ้นหรือว่าทำอะไรเพื่อชาวราศีมังกรลัคนามังกรก่อนบ้างถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่า มันไม่ใช่เรื่องราวใหญ่โตอะไรก็ตามแต่มันก็อาจจะทำให้ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยใจชื้นมากขึ้นหรือว่าพึงพอใจมากขึ้นเขาอาจจะไม่ได้นิ่งเป็น ขอโทษทีเขาอาจจะไม่ได้นิ่งเป็นหินเหมือนที่ผ่านมาก็อาจจะมีการ take care กันมากขึ้น คราวนี้เรามาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่นางฟ้ากันค่ะ ว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากเตือนอะไรชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้บ้าง Truth Deception แล้วก็ไพ่ Make the effort สิ่งที่ไพ่นางฟ้าอยากจะบอกนะคะไพ่บอกว่าให้คุณน่ะเชื่อมั่นในความรักนะให้คุณอย่าเพิ่งหมดศรัทธาในความรักหรือว่าในรักแท้นะคะความสัมพันธ์นี้มันจะยังได้รับการตอบรับยังจะได้รับการ take care ในทิศทางที่ดีอยู่ถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้รับการเปิดเผยในความสัมพันธ์หรือเรียกง่ายๆคือคุณอาจจะยังรู้จักเขาไม่มากพอเขาอาจจะยังรู้จักคุณไม่มากพอยังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ไพ่บอกว่าให้เชื่อมั่นเถอะว่า มันอาจจะเป็นความรักที่ดีกับคุณได้จริงๆแต่ทีนี้เนี่ยไพ่บอกว่าก็อย่าสุดโต่งจนเกินไปนะไปทีละ step อย่าใจร้อนแล้วก็ให้ฟังคำแนะนำจากคนอื่นควบคู่ไปด้วยค่ะแล้วมันถึงจะดีเองในความสัมพันธ์นี้โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรและลัคนามังกร ประจำเดือนมิถุนายน 2567 สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะแล้วก็ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันเข้ามาสอบถามคิวหรือว่ารายละเอียดในการดูดวงได้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ